เออ
รีวิวมาแล้วนะครับ ปิ้งไก่โรงทานหล่อยซอยวัด
สองอันนั้นสุกเรียบเด้อ
ไม้ใหญ่
อ้าว ฉันเป็นคนซื้อ
นี่ครับ เจ้าของร้านเพิ่นรอบ่
หนูเป็นคนกิน
คุณ เอฟ ซี เพิ่นยืนเพียบเลย
ๆจ้าจังสั่นตัว
อันไปขายไม่เท่าไหร่เขียลอย
ไม่ละสิบครับ
ไม่ละสิบโอ้ยเบิ่งปิ้งไก่ไม่เขียเบิ่งไม่ไม่ปิ้งไก่เขียลอย
หน่อยเดี๋ยวมาเอาใช่วัดมัน
อืม อันบ่แม่นเสียลอยละแขลอยแขลอย พูดอ่ะ
โอ้ย
ไม่บักไงครับผม
ได้ลูกขึ้นเลยว่า
โอ้ย
มึงมาบัง
ว่าง่ายๆไม่เดียวนี่บ่อิ่ม
อุ้ยรอขนาดนี้เลย
โอ้ยกูกับเบิ่งคนแล้วกัน
ครับพี่น้องท่านใด
รอสนอเนาะกูบ่เฒ่า
สนใจก็ เห็น เห็นแขลอยไปขายก็อย่าลืมอุดหนุนเพิ่นเด้อครับเด้อไม้ละสิบบาท
เออสั้นตัว
ไม้ละสิบบาทสิบบาท อันเจ้าของโปรโมทร้านเองบ่เป็นนี่ให้ผู้อื่นเว้าให้โอ้ยกูละเงิดมึงอยู่ดอก มือแต่ว่ามือนี่เป็นโล่งท่าน
แซ่บเป็นแซ่บ
แสบเป็นแสบ บ่แสบก็ต้องแสบ
โอ้ยแซ่บอีหลี
อันของฟรีบ่แสบก็แสบตัว อันเอาอัน อันต้นตำรับเพิ่นสูตรเพิ่นคือเอาอันเพิ่นก็เป็นอันเจ้าของฟาร์มไก่ตีเนาะครับตัวใดตีแพ้เพิ่นก็เอามาย่างให้กินนี่แหละครับผม นี่ <laughs> เดี๋ยวนี้เอามาย่างเบิดล่ะยังเหลืออยู่หันสองตัว
โอ้ย
กำลังว่าสีลาบอีกบาทนี่สรุปแล้วว่าศูนย์พันไก่ตีคือบางส่ง <laughs> ศูนย์พันไก่ตีครับผม <laughs>
ลอยเฮ็ดอิหยังควรกุบถีบอยู่ที่
ครับผม อันอันที่
เดี๋ยวก็เศร้าดอกเนี่ยกะละมัง
<laughs> คลิปนี้ก็สิอันคลิปสั้นๆท้ายให้พี่น้องเมืองซ้ำนี่แหละครับผม
ครับ
ฝากกดติดตามพ่อใหญ่ซ่านในเด้อครับเด้อ
เออจังสั่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe บอกลอยมึงบ่กด subscribe อย่างไก่มึงเน่า
โอ้ยผมบ่เคยกด
ไก่เน่าไก่เน่า
บาท
ขอบคุณครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ